วู้ในสุดผมก็ทำความดีไปจริง เย้ในสุดก็คลิปที่สิบ คลิปที่สิบแล้วเองครับผมหลังจากที่ผมนั่งทำคลิปมาตั้งนานในสุดก็ถึงคลิปที่สิบ เย้และเออโอเคลืมแนะนำนี่คุณเดี๋ยวเราชมนาย MissGun คนเดียวในเกมโรซากา เย้ อันนี้คือการก่อนต้องของผมผมก็ไม่ได้ตั้งนานโรซากา ฉลองคลิปที่สิบการเปิดกระชับปอง นี่เริ่ม เดี๋ยวไป ดูกัน ได้เดี๋ยวลูกที่หนึ่งมาได้ เย้แค่นั้นแหละจบโอเคเดี๋ยวฟังเสียงฟัง จะได้คำเบอร์หน่อย เยอะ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  อย่า อย่า ก็เดี๋ยวถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะมาแคสเกมโรซาก้าครับอันนี้ก็เป็นแค่คลิปฉลองคลิปที่สิบนะครับผม ก็ขอฝาก กับผมไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับก็ ขอบคุณมากครับ ติง